โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดโอ๊ะป่อยราชบุรีนะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันสงกรานต์ก็เลยมาเที่ยวที่นี่เออสองวันสองไอยสองคืนสามวันนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็มาแวะที่ตลาดโอ๊ะป่อยตอนเช้าเช้าสายๆ อันนี้ก็คือบรรยากาศในวันสงกรานต์คนค่อนข้างเยอะมากๆแบบว่าที่จอดรถคือแทบจะหาไม่ได้เลย จริงๆ ตอนแรกอะกะจะมาใส่บาตรตอนเช้า แต่ว่าคิดว่าอาจจะเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้แทน แล้วก็วันนี้ลองมาแบบ survey ดูก่อนว่าที่นี่มีอะไรบ้างอืมแต่เราจะถ่ายมาให้ดูว่าที่นี่มีของขายของกินอะไรบ้างนะคะ แต่ตรงนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนของฝากซึ่งมีเอ่มพวก ตุ๊กตาแล้วก็ อะไรอะ ผลไม้อบแห้ง น้ำพริก ชานู่นนั่นแต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะมีแค่ตรงนี้เอง มีแค่ตรงนี้ อืมแล้วก็ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นของกินซะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของที่นี่จะเป็นของกิน แต่ว่าคนเยอะมากเลย คือมันไม่มีที่นั่งให้นั่งกินได้เลย ก็คือเดี๋ยวเราจะลองเดินเล่นดูก่อนว่า เออ มันมีอะไรให้ทำนอกจากกินไหม ก็ตรงนี้นะคะจะเป็น หนึ่งในโซนที่นั่งที่คนเขาชอบมานั่งกินข้าวกัน ไฮไลท์หลักของการมาที่นี่คือต้องมานั่งกินข้าวแบบว่าริมน้ำอะไรแบบนี้
ครับผมครับ
คนตอนนี้หลังจากที่เราไปช้อปปิ้งเลือกซื้ออาหารมาแล้วก็ได้มาทั้งหมดตามนี้ มีน้ำกระเจี๊ยบ อันนี้คือ ขนมเหนียว แล้วก็อันนี้คือขนมที่เขาบอกว่ามาที่นี่จะต้องกินคือขนมแดกงาอะไรไม่รู้ อืมไม่เคยกินเหมือนกัน แล้วก็อันนี้คือข้าวเหนียวหมูปิ้ง อ่ะเดี๋ยวจะมาชิมกันว่าอร่อยไหม นี่ค่ะก็คือการ <laughs> มา อันนี้คือการมานั่งกินที่โอ๊ะป่อยอย่างถูกต้อง <laughs> นั่งกินริมน้ำ ที่ไม่มีน้ำแล้วตอนนี้ น้ำแห้งเหือดมากเพราะมาหน้าร้อน ชิมน้ำกระเจี๊ยบ ได้อยู่ หวานนิดหน่อย อ่ะมาต้องกินอันนี้ก่อน อันนี้นะคะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งมีสามไม้แล้วก็ข้าวเหนียวห่อละสามสิบบาท อันนี้ถ้าทุกคนเห็นก็คือเขาเรียกว่าอะไร ภาชนะของอาหารที่นี่มันก็จะเป็นทำจากธรรมชาติหมดเลย เป็นพวกใบตองอะไรแบบนี้ เพราะว่าเขาต้องการจะอนุรักษ์ทรัพยากร แบบไม่ใช้พวกพยายามไม่ใช้พวกพลาสติก หรือว่าวัสดุที่มันแบบย่อยยากอะไรแบบนี้ อืม แกะยังไง ช่วยฉันก่อนไหมอ๋อได้ละโอเค นี่ แดงนี่คือหน้าตาของ <laughs> ข้าวเหนียวหมูปิ้งห่อละสามสิบบาท อืม อืม อร่อยนะ ใช้มือใช่ไหมเนี่ย อร่อย หมูมันแบบบางๆ คล้ายๆรสเหมือนหมูปิ้งนมสด แต่ออกบางๆ อร่อยอะ รสชาติเข้มข้น ข้าวเหนียวนุ่ม ผ่าน นี่คือขนมเหนียว ราคา เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นให้ อืม ไม่ค่อยหวานเนาะ มันเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยหรอ อืม ไม่ค่อยหวาน แต่เฉยๆ ไม่รู้ว่าไม่เคยกินขนมเหนียว มัน มันรสชาติเป็นไงวะ แบบนี้ไม่ค่อยหวาน หวานน้อย แล้วก็อย่างเงี้ยสุดท้าย ขนมแดกงา ราคา ยี่สิบห้า บาท ก็จะเป็นแป้งแล้วก็โรยงา แล้วก็ราดราดน้ำอะไรหวานๆสักอย่าง น่าจะคล้ายๆกับที่ไปกินที่ ห้วยน้ำใสตอนนั้นน่ะ เอ้ยไม่ใช่คนละอันนี่หว่า อันนะนี่หน้าตาแบบนี้ แต่เขาทำไว้ ทำไว้สักพักแล้ว มันไม่ไม่ค่อยร้อน ก็เป็นงา แป้ง หนึบๆ แน่นๆ แล้วก็รสงา หวานอ่อนๆ ถ้าคนชอบกินงา ก็อาจจะชอบอันนี้ ให้อันนี้อร่อยสุด
พี่พี่กินเสร็จพี่จะทิ้งดอกไม้ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
ทิ้งไม่ได้
ทิ้งไม่ได้
ไม่ อันนี้มันใช้ได้
อ๋อ เอาไปใช้ต่อได้
อ๋อเอาไปเหน็บหูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรืออะไร
แบบนี้ก็ได้ ทำพงแบบนี้ก็ทำลง ทำแบบนี้ก็ได้
อ๋อ
อ๋อ ติดดอกไม้โอเคโอเคโอเคขอบคุณค่ะห้ามทิ้งนะ
เออเขาให้ไปตกแต่งเป็นเครื่องประดับห้ามทิ้งเออ
ห้ามทิ้ง โอเคโอเค
อืม
อันนี้นะคะ เมนูใหม่ ไอติมมะนาว เท่าไหร่
ไอติมโบราณไอติมโบราณ
สิบสองบาทไอติมโบราณ อืม เดี๋ยวกัน มะนาวน้อยหวานเยอะ
อ่ะแต่เอาเอาอันนี้ลองชิมอีกอันหนึ่ง
อันนี้อีกรสหนึ่งอุ้ยมันละลายแล้วอ่ะ อันนี้รสช็อกโกแลต ก็คือไอติมโบราณสมชื่อ เป็นสไตล์รส สมัยก่อน ที่ หวานนำ
อืม
ใครใครหวานน้อยคือ ไม่ไม่ดอกไม้นะคะ เมื่อกี้ที่น้องบอก
หลังจากกินเสร็จแล้ว
อ้าว อ้าว
กินเสร็จแล้วไงต้องกินเสร็จแล้ว <laughs> เอามาวางนี้มาวางนี้
<laughs> แล้วให้หยิบทำไมแล้วแล้วให้หยิบทำไม ถ้าสมมติว่ากินไอติมเสร็จแล้ว แล้วดอกไม้ที่เสียบมากับ ใบตองให้เอามาทำแบบนี้
แล้วก็เดินเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อย
นี่นะเราว่าเดี๋ยวตลาดโอ๊ะป่อยห้ามทิ้งนะคะ น้องบอกว่าห้ามทิ้งให้เอามาเสียบ เสียบแบบนี้ เป็นการ reuse ดอกไม้ใช้ให้เกิดประโยชน์ อันนี้นะคะ ซื้อกิฟต์แล้วก็ที่มัดผมมาจากร้านนี้ น่ารักมากเลย เป็นแบบแนวถักๆ แต่ว่าอ่ะ ติดยังไงมองก็ไม่เห็น อย่างนี้ สวยป่าวะ อย่างนี้อย่างนี้โอเค อันละยี่สิบห้าบาทอะไรนี้ ซื้อมาทั้งหมดร้อยสามสิบห้า น่ารักดี และตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าตอนเช้าใครจะมาตักบาตรพระที่ล่องแพมาทางน้ำเนี่ย ก็คือมาซื้อตรงนี้ ก็คือจะมีชุดตักบาตรขายชุดละสี่สิบเก้าบาท แล้วก็ถ้าตักบาตรเนี่ยเหมือนจะต้องมาประมาณเจ็ดโมงหรือเจ็ดโมงครึ่งประมาณนี้นะ เออ ที่นี่ก็จะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะเปิดเหมือนกัน ก็จะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงบ่ายสองเท่านั้นนะทุกคน ตอนเย็นไม่เปิดนะคะ ถ้าใครจะมาก็รีบมา แต่ถ้ามาตอนเที่ยงๆก็คือร้อนมากมากมาก เลือกรูปได้ไหม เลือกลายได้ไหม
ไหนไอ้เขาถือว่าสวยแล้ว
อันไหน อันนี้เหรอ
อันนี้สวยแล้วเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะ อันนี้มา อ่ะ ถ่ายรูป โอเค มันมันไม่ค่อยเห็น
แป้งมันหมดแล้ว
อันนี้นะคะ ถ้าใครมาโอ๊ะป่อยแล้วอยาก ทำตัวเหมือนเป็น ชาวมอญก็ให้น้อง
พร้อมกันนี้ทางท่านเจ้าวาดก็ขอ
มาแปะแป้งอย่างนี้ให้ได้นะ น่ารักดี
อ้างเอา
ตอนนี้นะคะก็ได้มา โอ๊ะป่อยเป็นวันที่สองเพื่อทำการใส่บาตรในตอนเช้า เฮ้ยยุงเกาะหน้าด้วย เพื่อทำการใส่บาตรในตอนเช้านะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่ง แล้วก็เราต้องนั่งรอใส่บาตรอีกสิบห้านาที เพราะว่าพระจะมาตอน เจ็ดโมงสี่สิบห้า ตอนนี้ก็มีคน รอเยอะมาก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  ก็เดี๋ยวจะถ่ายภาพมาให้ดูว่าตอนใส่บาตรเป็นยังไง
เหยียบถ้าไม่ทำแบบนี้นะคนที่เดินต่อลงมาจากสุดท้ายแล้วการทำการ
แล้วก็เวลามาใส่บาตรนะคะ ถ้าสมมติใครใส่กางเกงขาสั้นหรือว่าชุด เอ่อกระโปรงสั้นเสื้อสายเดี่ยวก็ต้องเอาผ้าตรงบริเวณที่ขายที่ตักบาตรอะมาใส่แบบนี้ นิดนึงเพื่อความสุภาพ โอเคตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปใส่บาตรกัน หลังจากรอมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้